ยกคนแรกมาดีครับแล้วตีบอลยิงมา เจ็ดครับ อดมกรครับเป็นเซนเตอร์ครับให้ลูกเป็น อินเดียแดงต้นอ้อครับเสิร์ฟ เปิดแรกมาดีครับยกไปครับ เปิดแก้ไขมาโร่โดนทีไทย แล้วโดนก่อนครับขึ้นไปเซตอีกครั้งหนึ่งแล้วโค้งหลัง อินเดียแดงต้นอ้อเสิร์ฟ หัวเสาครับทางสิงคโปร์ ครั้งสิงคโปร์ ดีได้ ก็ขึ้นไปก่อน แรกยกมาดีครับแล้วก็หัวเสา สิงคโปร์ แล้วก็เอาเสามาก็ตี ได้ พบกับสิงคโปร์ครับตี ไทย อยู่ครับของแดง โอ้โห เอาครับ ทำดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มาเลเซีย มาดีแล้ว
ครับสำหรับเกมวันนี้นะครับก็เป็นเกมที่เรา ต้องบอกเลยว่ากังวลนะครับ เพราะว่า มีนักกีฬาบางส่วนนะครับ ก็มีอาการที่ ค่อนข้างจะ คล้ายกับโควิดนะครับ ก็เลยให้พักกักตัวก่อนนะครับ ก็รอตรวจ RT-PCR นะครับ ก็เลยทำให้วันนี้เป็นการเล่นโดยที่ นอกแผนการฝึกซ้อมนะครับโดยที่ไม่มีตัวเซตนะครับเพราะว่าตัวเซตของเราทั้งสองคนก็มีอาการเสี่ยง ก็เลยให้พักรักษาตัวกักตัวไว้ก่อนนะครับก็ เด็กๆก็ถือว่าช่วยกันเล่นได้ดีนะครับก็ ไม่ได้เคยฝึกซ้อมมาเรื่องของตำแหน่งยูฟ่าในการเซตแต่เขาก็สามารถต่อบอลให้เพื่อนเล่นได้ในวันนี้ก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับแล้วก็เด็กๆก็ช่วยกันเล่นได้ดีครับผม
ครับผมน้องๆที่ไม่อยู่จะกลับมาวันไหนครับแมตช์หน้าทันไหม
ตอนนี้ต้องดูอาการนะครับว่าผลตรวจ RT-PCR ออกมาเป็นยังไงนะครับ ถ้าผลตรวจมาแล้วไม่มี นะครับไม่มีผลบวกนะครับก็สามารถกลับมาเล่นได้ในแมตช์ต่อไปครับผม
ผมว่าแมตช์วันพรุ่งนี้น่าจะไม่มีใช่ไหม
ครับพรุ่งนี้ก็ต้องรอฟัง 24 ชั่วโมงก็น่าจะยังไม่มีพรุ่งนี้ครับ ก็ตอนนี้เราก็พยายามที่จะเซฟเด็กเรา เพื่อไปในการชิงแชมป์เอเชีย U20 นะครับเพราะฉะนั้นก็คนไหนที่มีอาการหรือมีความเสี่ยงนะครับเราก็จะ กักตัวนักกีฬาไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของส่วนรวมนะครับของทีม แล้วก็คนอื่นๆด้วยนะครับไม่อยากให้กระจายกันทั้งทีมนะครับเพราะนั้นก็ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องบริหารจัดการในทีมให้เรียบร้อยให้ดีครับ ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดถึงอันดับแรกก่อน <laughs> ตัวเซตวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็วันนี้มันเป็นมีเหตุสุดวิสัยนะคะ ก็มันจำเป็นก็ พอช่วยทีมได้บ้างก็ ยังดีค่ะ ก็ พอเซตได้อยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ถึงกับ ขนาดนั้นค่ะ แต่พอผ่านมาได้ก็รู้สึกว่าโอเคค่ะ
สื่อสารกับเพื่อนยังไงบ้างในช่วงจังหวะเล่น
ก็คือแบบว่าคุยกับเพื่อนว่าถ้าบอลไม่เข้าก็เล่นวายไปก่อนนะอะไรอย่างงี้แบบโครงสร้างคือตัวเองก็เคยซ้อมมาค่ะแบบวายอะไรอย่างงี้ ก็ ประมาณนี้ค่ะ
รู้สึกไงบ้างพอมันผ่านไปได้ในแมตช์นี้ดีใจไหม
ดีใจมากค่ะแบบนอนไม่หลับเลยแบบ <chuckles> เครียดแต่พอเซตออกมาแล้วมันออกมาดีก็ ชื่นชมในตัวเพื่อนๆค่ะที่ช่วยกันช่วยตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอาจจะต้องมีแมตช์หน้าอีกแมตช์หนึ่งที่เราต้องเล่นตำแหน่งนี้อีกนะแมตช์กับวันพรุ่งนี้เจออุซเบย์
อาจจะมีค่ะอาจจะมีให้แฟนๆได้เห็น
ยังจะหลับไหมนอนหลับอยู่
ก็มั่นใจในตัวเพื่อนค่ะก็แบบว่าขอบอลแรกเท่านั้นค่ะ ค่ะ
โอเคฝากถึงแฟนๆหน่อยจ้ะ
ก็ฝากถึงแฟนๆนะคะฝากเชียร์พวกหนูU20ด้วยนะคะอาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่แต่ก็จะปรับปรุงรีบกลับมาให้ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ